สิ่งที่ท่านกำลังจะได้รับชมต่อจากนี้มาจากเรื่องจริง ในช่วงที่เราทำได้ เราได้บันทึกภาพสมาชิกของครอบครัวจริงๆ เพื่อเรียบเรียงเหตุการณ์นี้ขึ้นมาใหม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม พวกเขาเรียกมันว่าที่ที่มีความสุขที่สุด แต่สำหรับบางคนมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เมื่อมหาเศรษฐีผู้น่ายกย่องคาร์ลโยฮันลิน เปิดอุทยานก่อนประวัติศาสตร์แห่งอนาคตของเขา เขาไม่รู้เลยว่าอนาคตของเขาเอง จะพบกับการล้มละลาย ความอัปยศ และความตาย มันเป็นแค่อุบัติเหตุจากความโชคร้ายที่เกิดขึ้น คำสาปของตระกูล หรือเป็นแผนการของเด็กสติฟั่นเฟืองที่ติดอยู่ในเงาของพ่อตัวเอง คุณคิดว่าคุณรู้เรื่องนี้ดี แต่สิ่งที่คุณจะได้ยินในคืนนี้อาจเปลี่ยนความคิดคุณก็ได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ความลึกลับที่ไม่มีใครรู้ ตอน ที่ที่ไม่เคยมีความสุข ดำเนินรายการโดยแจ็คกี้จูส วันนั้นเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เหล่าบรรดาครอบครัวต่างเดินทางมาจากทั่วยุโรปเพื่อมาสัมผัสไดโนแลนด์เป็นครั้งแรก แต่สิ่งที่พวกเขาได้เจอ มันกลับทำให้พวกเขากลัว โอ้โอข่าวร้ายครับทุกคน พวกคุณอาจต้องคิดทบทวนแผนการไปเที่ยวสมัย บรรดาครอบครัวที่ไปเที่ยวไดโนแลนด์ต่างพบกับความสยองขวัญ เพราะตัวละครที่น่ารักอเล็กซ์เดอะทีเร็กถูกพบเป็นศพขาดสองท่อน รถไฟไดโนที่เพิ่งเปิดใช้ ชนทีเร็กผู้น่ารัก หนึ่งในมาสคอตของสวนสนุก นักแสดงผู้เล่นเป็นอเล็กซ์ที่ถูกตั้งชื่อตามลูกชายของลินดับสยอง ผมบอกเขาแล้ว แต่เขาไม่ยอมฟัง โง่จริงๆ ผมบอกเขาแล้วว่ามีแต่ผมเท่านั้นที่จะได้ใส่ชุดนั้นให้พ่อ รายงานของตำรวจระบุว่ามาสคอตเดินเข้ามาขวางหน้ารถไฟ เหมือนเป็นการฆ่าตัวตาย แต่เรามั่นใจได้หรือ ในเมื่อมีพยานเพียงคนเดียว นั่นคือตัวหนูน้อยอเล็กซานเดอร์ลิน บางคนบอกว่าเด็กคนนี้มีพฤติกรรมแปลกประหลาด คุณเห็นอเล็กซ์ไหม ไม่ครับ ไม่ใช่ไดโนเสาร์ ลูกชายที่น่าขนลุกของลิน ผมไม่รู้ว่าอะไรน่ากลัวกว่ากัน ระหว่างการถูกรถไฟทับกับการที่ต้องไปบ้านลินเพื่อกินไก่เป็นมื้อเย็น <laughs> ลินคอร์ปอเรชั่นวางแผนจะทำอย่างไร ต่อครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากโศกนาฏกรรมนี้ครับ ทนายของผมแนะนำว่าผมไม่ควรพูดเกี่ยวกับไดโนแลนด์ หุ้นลินตกฮวบขณะที่ข่าวการฟ้องร้องเริ่มถูกพูดถึง โศกนาฏกรรมยังติดตามอเล็กซ์น้อยไปทุกที่ที่เขาไป ปีต่อมาก็เกิดอุบัติเหตุอีกครั้ง พี่สาวของเขาซึ่งเป็นนักขี่ม้ารางวัลคามิล่าลินได้เสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บเมื่อตกจากหลังม้าขณะออกไปขี่ม้าเล่นกับน้องชายของเธอ แกไม่มีสิทธิ์มาพูดถึงคัมเม่เพราะแกไม่รู้จักเธอ แกไม่รู้ บางคนเริ่มพูดถึงคำสาปของตระกูล บางคนก็บอกว่าเด็กคนนี้มีบางอย่างผิดปกติ ขณะที่ยังคงโศกเศร้าจากความสูญเสีย ครอบครัวลินก็พบกับโศกนาฏกรรมอีกครั้ง ตัวลินเอง เมื่อเขากินยาไม่ทัน หัวหน้าครอบครัวจึงเกิดอาการหัวใจวายรุนแรง รถไฟทับตัวขาดสองท่อน ตกม้าตาย และไดโนเสาร์สีเขียวที่น่ารัก บางเรื่องราวจะมีจุดจบแบบเดิม แต่เรื่องนี้จบลงด้วยข่าวดี หลังจากเงียบหายไป ยี่สิบ ปี อเล็กซานเดอร์ลินก็ประกาศว่าเขากำลังจะขายเกาะ VIKENDI ขายให้ใคร ราคาเท่าไหร่ นั่นเป็นเรื่องราวที่เราไม่รู้ ตอนนี้ตัวตนของผู้ซื้อที่ลึกลับคนนี้ยังคงไม่มีใครรู้ และคุณจะรู้เอง สักวันหนึ่งคุณจะได้รู้ พ่อต้องการให้ทุกคนเล่นเกมของเขา แต่ผมได้เจอพ่อคนใหม่แล้ว และผมก็ชอบเกมของเขามากกว่า Winner Winner Chicken Dinner ซีซั่นที่ เจ็ด อัปเดตใหม่ เข้าเล่นได้แล้ววันนี้